สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องมันน้อยจะพาเพื่อนๆมาเลาะเบิ่งต้นไม้ค่ะ เข้าไปเบิ่งต้นไม้นำกันเลยจ้า ต้นไม้นานาพันธุ์หลากหลายเลยจ้าพี่น้อง เข้าไปเบิ่งบอนสีนำกันเลยจ้า ช่วงนี้บอนสีมาแรง ว่าร้านนี้เพิ่นมีบอนสีขายบ่ นะคะเนาะ
ไม่กินละบ่ ไงเจ๊ จ้า ยังน่ะ โอ้ อันให้อันมุกนะแม่แม่ม
ลูกค้าเยอะแยะเลยจ้า
ชื่อเดียวกันนี้แล้ว นี่แม่ ไม่อัน นี่ เบิดเหรอ ต้องไม่อัน
ออมชมพูสองร้อยห้าสิบ
อยู่ด้านหลังกระบองเพชร
สวยมากค่ะเพื่อนๆ ออมชมพู
เอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่น
นี่จ้าช่องมันน้อยว่าจะซื้อเพิ่น
เออไปรอเบิ่งเอาอย่างอื่นก็ได้ตัว
สองร้อยห้าสิบ สวยมากค่ะ สองร้อยห้าสิบ ขออนุญาตในเด้อพุ่นนะ
ว่าไอ้ทายคนจ้ะ
อืมบ่ให้ตายคน ถ่ายแต่ต้นไม้ เบิดกระถางเท่าใดน้อค่ะแม่ค้าเอ้ย
จ้า
คืองามแท้
ได้ค่ะ พันหาจ้ะ
พันห้าโอ้ สมราคาอยู่จ้า ชอบชอบใบมันเนี่ย
มันสีชมพู
งาม เขา เขาซื้อว่าอีหยังก่อคะนี่
หกหลงจ้ะ
ฮกหลง นี่ล่ะ นี่ล่ะ ที่เขาหากันอยู่นั่นนะ นี่ล่ะ ที่เขาหากันอยู่นะ อืม พุ่นน่ะ ต้นไม้เพิ่นกะ
เล่าอะไรตัว
หลายหลายค่ะ
แบบอ่าแบบชนิดว่ามงคลมงคลน่ะไม่ใช่อันนี้ ได้ได้ได้ จ้า
โอ้ย เพิ่นเพาะไว้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นเพาะไว้หลายเลยค่ะ พี่น้องท่าน อ่า ท่านใดสนใจก็มาเบิ่งได้เด้อจ้า อยู่อำเภอกุมภวาปีค่ะ หน้าโรงงานน้ำตาลกุมภวาปีค่ะ เพิ่นเพาะไว้หลาย พุ่นน่ะจ้า เบิ่งต้นนั้นคือใหญ่งามแท้ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งดูเพิ่นปักราคาไว้ต้นละจักบาท อุ้ย ต้นนี้คืองามแท้พี่น้อง บอน บอนด่าง โอ้ ต้นนี้สวย ใบสวยมากค่ะ หนุมาน เข้าเฝ้า แต่ละ อันนั้นเพิ่นก็มีชื่อบอกไว้เนาะค่ะ แต่ละชนิด สวยงามมากค่ะ แสงสยามค่ะพี่น้อง พู้นนะบอนเพิ่นต้นบอนเต็มไปหมดเลย ต้นน้อยต้นใหญ่เพิ่นก็มีค่ะพี่น้อง อืม ต้นนี้สวยน่ารัก อันนี้เพิ่นชื่อว่าหยังค่ะ บอนกระดาษสามร้อยห้าสิบค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นชื่อว่าหยังค่ะ แบ็คเวล แบ็คเวลแวต อ่านผิดก็ขอโทษด้วยเด้อค่ะเด้อ อ่า ช่องบ้านน้อยก็บ่เก่งด้านต้นไม้ค่ะ อันนี้ใบเลื่อยค่ะ สามร้อยห้าสิบ สวยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ย อีหยังนี่คืองามแท้ พวกยอดนาง สามพันห้าค่ะพี่น้อง โอ้โห ต้นไม้เพิ่นหลายขนาดเลยจ้า ผู้ใดสนใจกะเข้ามาสอบถามได้ค่ะ อยู่อำเภอกุมภวาปีหน้าโรงงานน้ำตาลนะคะ หาง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจ้าเพิ่นเพาะพันธุ์ไว้หลายเลยค่ะ จอมทัพค่ะพี่น้อง ขวักนา ขวักโพทองค่ะ โอ้โห ตัวนี้สวยสวยค่ะ บ่รู้ว่าชื่อว่าหยัง นี่ค่ะพี่น้อง อีเหนาค่ะ อีเหนา อีเหนา
เป็นดอกบ่
อืม รวยรายวันก็มีค่ะพี่น้อง ชื่อเพิ่นก็มีแต่ชื่อแบบดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชื่อเป็นมงคลมากๆค่ะ น้ำว้าด่าง ยังไม่ได้ใส่ราคานะคะ น้ำว้าด่าง
ร้อยละ
ก็ได้
ห้วย
ร้อยอัน ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวจะมาบ่ได้ผมบ่ซื้อเจ้าเด้
ต้น บ่
ไผ่เศร้าเป็นลูกค้าประจำเจ้าได้เตี้ย
สั่น สั่นเอาต้นไม้
ลูกค้ายุลูกค้าเยอะแยะเลยค่ะ
แม่ค้าก็เลยกูละอุกอัง
<laughs> ลูกค้าเยอะแยะเลย
ว่าให้ต้นนั่น
อ้าแม่ค้ากับใจคือกันนะวะ
อืมอยู่เฉยๆ
แม่ค้ากัน
ค่ะ
ดูไม่ได้ลูกเดี๋ยวกลับบ้านค่อยดู
มันมันคล้ายๆต้นนั่งกวักกัน
แม่สนใจอีหยังจ้า
เอานี่
สนใจต้นอีหยัง
ใกล้ราคาพอกัน
นำเพิ่น ต้นไม้เพิ่นหลายเนาะ
เออเดี๋ยวกันไงงาม
ข่อยญาติเจ้าอยู่ดิ
นี่ไปนี่หรอ ไม้มงคล
หนูมาเสือน
อันนี้ก็พ่อเปลี่ยนกับทางแล้ว
มาเสือนน้ำเพลินป้าเพิ่นร่มกบใหม่หน่อยๆ
เจ้าแม่กระถาง ยังเปล่าอีกเนาะ
เพชรบ้านลาด
เปล่าอยู่อ่ะ
ว่า
ก็ได้ไปสองตัว
ตะวันอันอันยังก่อนทักไล่บ่ค่อยอยากอ่านดอก
แม่นบ่ ทากดอกคือบ่ท่อโลดสั่น
<laughs>
ถ้าเราวันนี้ก็ เออ เนี่ยเออ เด็กว่าง่ายเขาคือว่าขายเกินไป
เอาเอาเอายังเด็กไปไป
ออร่าแดง
พอได้หรอ
คือต้นไม้
ซื้อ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 ย่างโลด
สองตัวได้เลยเนี่ยสามตัว
ขันมันมาสามตัวจะได้มันเป็นใหม่น้องคนที่มันตัว
เอามาตัวนี้ได้
ขาด่างพันสองป๊า
โอ้ยตัวขึ้นอีกก้อนย่างมาน่ะ
ด ขาด่างพันสอง
โอ้ยยี่สิบบาทก็ได้หมื่นหนึ่ง
โอ้แบบนั่งอ่ะ
ยี่สิบบาทก็ได้หมื่นหนึ่งอ่ะ
เดหลีจักรพรรดิ
มือเข้านะ
เรียกบ่ถูกเลยค่ะพี่น้องสิเอาต้นหยังดีเนาะเนาะ
เป็นแบบนี้
มีแต่ต้นงามๆพุ่นเพิ่นกำลังเพาะอยู่พุ่น
มันจะให้ลูก ที่
กว่าเข้ามันอะไรดังแน่มันจะเขียวมันบ่
เออ แต่มันเป็นไง
หน้ากว่าเขามันจะเป็นแค่ที่กันบ่
เออ แต่นั่งกดดังเจ้า
ดังมันนี่ ดัง
นี่บอก
งามกระโดด
ขายในระบบ
อันนี้ก็ขาย
อันนี้คนอะไรแต่เพิ่งเนี่ย
ตอนนี้ราคา หาพันเต่าตัวนั้นเจ็ดพัน
ป๊าดต้นใดห้าพันเก้า
เนี่ย
ติ
นางกวักนางกวักแต่ด่าง
อุ้ยงามแท้
พอวิปัญญาซื้อดอกแพงพวกข่อยถือเลขก่อน
ก็ยังมาถือเลข
อืม
ข่อยถือเลขสามตัวข่อยมาเอาแท้
แต่ว่าคนคนนิยมเอาไว้ปลูกบนร้านค้าเนาะที่ที่เห็นหลายหลาย
แม่นจ้าซื้อซื้อกับคำว่านางกวักแต่
จ้า
แต่ของเขามันด่างไงตัวนี้มันจะด่างธรรมดาของเขามันก็จะเขียว
อืม อืมคนนิยม
ไป
มามา
ปลูกไว้
ไปขาย
เอาเงิน
นำร้านค้า
เลขให้ข่อยวันข่อยเหลือเงินล้านเจ้า มือนึงอะเราอีกตัวละเจ้าเนาะ
ได้ซื้ออะไรก็บ่ว่า
แม่น ไปกลับกระดอกกระโต๊ะโต๊ะ
ในหมู่
อ่ะหกประตู
ในหมู่บ้านบ้านหนูมีแต่หนูน่ะแนะนำมา
บอกบอกใจมาก
ไปรถเข้าไปหาว่ามันใจ
แปดหกห้า กับหกประตู ประตูละเก้าเป็นร้อยเก้าบาท
นั่นบอกว่าประตู
แม่น
ได้ก็ได้
แม่น ร้อยเก้า
กวนอิมก็มีค่ะพี่น้องเคยเห็นบ่จ๊ะ
เห็นซื้อหนูก็ได้มีซื้อหนูอยู่ในไลน์เจ้า
แต่ว่าอยู่ได้น้องแหม่มบอกเลขบ่มา เอาตอนนั้นเอาอยู่ไวๆเนาะ
น้ำคักหลายน้ำเรามันก็บ่ออกนะ
เสีย
ต้นนี้พันกว่าบาทเนาะหมดกระถางนี่บอกพันกว่าบาท
บ่ายสองบ่ายสองครึ่ง
จ้า
ยังไม่ได้ใส่ราคา
โทร เดี๋ยวเงินให้
ผัวหลายเมียเด้บ่ขายบ่
อยู่ใส่บ่ได้หัน ฮะ
ผัวหลายเมีย
อ๋อลองเบิ่งเหรอ เบิกบ่ายสาม
ซื้อไปเมียเนี่ย จะจะได้นำผัวเจ้า
จากได้เงิน
มือขายมันบ่
อยู่นั่นเอออยู่นั่นบ่ได้อยู่นี่
อันเล็กๆเพิ่นก็มีเด้อค่ะพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอกว่าหนูแนะนำลูกค้ามาหันคันบ่ซัวหามซื้อหนูสิบ่เอาจังซี่เลย
แม่น ค่าพ่อเจ้าของ
หนูสิเว้าดักจังซี่อีหลี
ค่าเด้อ
เพราะว่าจังไดจังไดถ้าบ่จ่ายก็เป็นผู้เฮาแนะนำแม่นบ่ล่ะ
แยกแยะแนะนำหลายคนอยู่แมน แมนอย่าบอกหลายๆคนอยู่อย่ารับตัดไปเลย
ภาษาจังซั่น แม่น
เพิ่นส่งแล้วว่า
ไป
แล้วกูบ่ชั่ว
ค่ะ อันนี้ก็คืออ่า
ห่วงใส่เนาะ
เจ้าของร้านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
บอกแล้วว่าอย่าไปคาดหวังกับมัน
ร้านอยู่อั่น ตรงข้ามหน้าร้านน้อยโรงอั่นงานน้ำตาลอำเภอกุมภวาปีเด้อครับเด้อ
อ่า
ก็
ฝากเบอร์โทรไว้นำแน่จ้า
ครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปดแปด
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้หน้าจอเนาะค่ะเนาะใครสนใจก็โทรมาสอบถาม
ครับ ครับ ครับ
แต่นายแบบ
กับ อ่า คุณพี่ คุณพี่ชื่อหยังเนาะค่ะ
ครับ อ่าชื่อบุ๊กครับเพิ่งเปิดร้านตัดผมอยู่นำครับแต่ว่าช่วงนี้ก็
อ๋อ
อ่าลูกค้าก็ต้องรู้จักกันซะก่อนจั่งค่อยกล้าตัด
ค่ะ ค่ะ จั่งใดเพิ่นสนใจเพิ่นสิโทรมาดอกเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นอ่าเบอร์โทรไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ ครับผม
สินค้าเพิ่นก็หลายหลายค่ะเพีย
ครับก็มี
หลากหลายมากๆเลยค่ะ ต้นไม้นานาชนิดผู้ใดอยากได้อันใดตอนนี้ตามกระแสก็เป็นบอนสีบอนกระดาษอิหยังเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจก็แวะมา อ่า หาเพิ่นได้ค่ะ เพิ่นจะแนะนำค่ะ แม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ ค่ะ บริการดีค่ะ ช่องบ้านน้อยซอยลึกก็เข้าไปสำรวจเบิ่งแล้วสินค้าเพิ่นก็หลายค่ะ มีทุกอันทุกแนวมักต้นหยัง สอบถามกับพ่อค้าแม่ค้าได้เลยเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ช่องบ้านน้อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ พร้อมกับต้นไม้สวยๆเขียวๆงามๆนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ